เป็นที่ประจักษ์ชัดว่าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานให้กับปวงชนชาวไทยในทุกภูมิภาคล้วนมีวิธีการที่เรียบง่ายประหยัดและสามารถปฏิบัติได้ด้วยตนเองโดยนำแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นเครื่องมือในการดำเนินงานพร้อมกันนั้นยังเป็นต้นแบบให้นานาประเทศทั่วโลกนำไปปรับใช้ ดังเช่นราชอาณาจักรเลโซโทดินแดนที่ค่อนข้างแห้งแล้งกึ่งทะเลทรายและมีปัญหาการชะล้างพังทลายจากน้ำและลมจนหน้าดินเสื่อมโทรมส่งผลต่อการทำเกษตรกรรมแต่ปัจจุบันปัญหาเหล่านี้กำลังได้รับการแก้ไข เมื่อสมเด็จพระราชาธิบดีเลสซีที่สามและสมเด็จพระราชินีแห่งราชอาณาจักรเลโซโทมีความสนพระราชฤทัยในการนำแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ของพระมหากษัตริย์ไทยไปประยุกต์ใช้ในที่ดินส่วนพระองค์กว่า สามสิบ ไร่ในเขตปกครองย่อยแมสเซียงที่ได้พระราชทานให้เป็นพื้นที่จัดตั้งศูนย์สาธิตและฝึกอบรมการทำเกษตรผสมผสานเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ในรูปแบบ One Stop Service เช่นเดียวกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริเพื่อให้เกษตรกรชาวเลโซโทพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน กว่า สี่ ปีที่แนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ขยายไปสู่แผ่นดินที่ห่างไกลและยังดำเนินต่อไปอย่างเป็นรูปธรรมนับเป็นสิ่งที่สะท้อนชัดถึงหลักแห่งแนวคิดและประจักษ์พยานที่มั่นคงของพระองค์ที่นำไปปรับใช้ได้อย่างดีกับทุกพื้นที่เพื่อก้าวสู่วิถีที่พอเพียงอย่างยั่งยืน